เดิมพันเสน่หาตอนที่ 167 คุณชายเยี่ยเลวทรามที่สุด หนานกงเยี่ยเพิ่งเดินเข้ามาในงานคนจากตระกูลดังและนักธุรกิจใหญ่ต่างล้อมวงเข้าไปหาแต่ละคนพากันประจบประแจงหนานกงเยี่ยต่างๆนานาเหล่าดาราในวงการบันเทิงก็ไม่ต่างกันชั่วขณะหนึ่งเจ้าภาพในงานกลับถูกเพิกเฉยไม่ได้รับความสนใจ ภายในใจของไซตี้จวินรู้สึกไม่สบารมณ์แต่เขาก็พยายามควบคุมอารมณ์เอาไว้ให้คงความสง่างามเหมือนเดิมไซตี้จวินจูงมือเหลิ่งรั่วปิงเดินไปกล่าวทักทายหนานกงเยี่ยคุณชายเยี่ยมาร่วมงานถือเป็นเกียรติของผมจริงๆครับ หนานกงเยี่ยเงยหน้าขึ้นมองหน้าไซตี้จวินจากนั้นหันไปมองหน้าเหลิ่งรั่วปิงถึงแม้ตอนนี้หน้าตาของเธอจะไม่ใช่เหลิ่งรั่วปิงแต่ดวงตาคู่นั้นของเธอยังคงมีเสน่ห์เหมือนเดิมยังคงดึงดูดเขามากแค่เผลอมองเข้าไปในดวงตาคู่นั้นเขาก็รู้สึกเหมือนต้องมน เหลิ่งรั่วปิงหลุบตาลงพยายามบอกตนเองเธอคือฉู่หนิงสยาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับหนานกงเยี่ยแต่สุดท้ายเธอก็ไม่อาจสามารถหลอกความคิดตัวเองได้ หนานกงเยี่ยดึงสายตากลับกวาดมองไปที่มือของไซตี้จวินที่จับมือเหลิ่งรั่วปิงเอาไว้หัวใจของเขาเหมือนมีหนามแหลมทิ่มแทงเคืองตาเหมือนมีทรายเข้าตาสีหน้าแสดงออกชัดถึงเต็มไปด้วยความเย้ยหยันประธานไซเกรงใจเกินไปแล้วครับ ผมมาที่นี่ไม่ได้มาร่วมแสดงความยินดี แต่มารับนักสถาปนิกที่ผมเลือกด้วยตนเองเจ้าของดวงตาสีนิลชำเลืองมองไปที่เหลิ่งรั่วปิงอีก1 ชั่วโมงเครื่องบินของผมจะขึ้นบินถ้าคุณมาได้ก็ขึ้นเครื่องกลับเมืองหลงไปพร้อมกับผม แต่ถ้ามาไม่ได้ ผมก็จะประกาศรับสมัครคนใหม่ กวนอวียืนอยู่ด้านหลังหนานกงเยี่ยอดไม่ได้ที่จะกระตุกยิ้มขึ้นมาคำพูดของคุณชายเยี่ยทำไมฟังดูทำเกินกว่าเหตุบีบบังคับให้เจ้าสาวรีบออกไปจากพิธีมั่นพฤติกรรมขาดศีลธรรมแบบนี้เกรงว่าคงมีแต่คุณชายเยี่ยของเขาเท่านั้นที่ทำออกมาได้ ทว่าหนานกงเยี่ยกลับยังรู้สึกไม่สะใจเขาแสยะยิ้มเจ้าของดวงตาสีดำสนิทรีเล็กลงเครื่องบินของผมจอดอยู่ที่ลานบินตงเจียว จากที่นี่ไปลานบินตงเจียวต้องใช้เวลาประมาณ50 นาทีผมขอตัวก่อนยินดีกับงานมั่นของพวกคุณทั้งสองคนด้วยนะครับ พูดจบหนานกงเยี่ยหันหลังเดินออกไปจากงานมั่นท่ามกลางสายตาตกใจของทุกคนแผ่นหลังของเขาไม่ว่าจะมองอย่างไรยังไงก็รับรู้ได้ถึงความสะใจและเผด็จการ กวนอวีเดินตามหลังหนานกงเยี่ยอดไม่ได้ที่จะกระตุกยิ้มมุมปากคุณชายเยี่ยมาขัดขวางงานมั่นชัดๆเริ่มจากแต่งตัวทำผมด้วยความบรรจงเพื่อแย่งหน้าซีนเจ้าภาพตามด้วยบีบให้เจ้าสาวรีบออกจากงานมั่นเป็นพฤติกรรมที่แย่มากจริงๆและสิ่งที่แย่ไปกว่านั้นก็คือกำหนดเวลาให้เหลิ่งรั่วปิงไปถึงลานบินภายใน1 ชั่วโมงอีกทั้งขับรถจากที่นี่ไปลานบินยังต้องใช้เวลากว่า50 นาทีซึ่งก็หมายความว่าเหลิ่งรั่วปิงสามารถอยู่ในงานมั่นได้อีกแค่10 นาทีนี้เป็นเวลาที่น้อยมากจริงๆไอ้หยาไอ้ยาคุณชายเยี่ยของเขาไม่เพียงแต่ไร้ศีลธรรมแต่เลวทรามที่สุด ไซตี้จวินรู้ดีว่าหนานกงเยี่ยจงใจหาเรื่องตนเขากำหมัดแน่นสายตาจับจ้องไปที่แผ่นหลังของหนานกงเยี่ยกัดฟันกรอด เหลิ่งรั่วปิงสบทดาหนานกงเยี่ยนใจคุณหนานกงเยี่ยคุณมันเลวจริงๆคิดไม่ถึงว่าเขาจะเป็นคนใจแคบแบบนี้มีปัญหากับไซตี้จวินก็เลยจงใจให้เขาตกที่นั่งลำบากถ้าไม่ใช่เพราะแลนด์มาร์คเมืองหลงเธอไม่มีวันกลับเมืองหลงกับเขาเด็ดขาด มองดูสีหน้าไม่สบอารมณ์ของไซตี้จวินเหลิ่งรั่วปิงปวดใจมากเธอตบหัวไหล่เขาเบาๆอย่าโมโหเลยนะคะอดทนเพื่อฉันได้ไหมคะหลังจากเสร็จงานแล้ว พวกเราก็จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาอีก เธอใช้คำว่าพวกเรา ใบหน้าเกลี้ยงเกลาของไซตี้จวินมีรอยยิ้มจางๆครับผมไปส่งคุณไปนะ ไม่มีเวลาแล้วเหลิ่งรั่วปิงจึงรีบถอดชุดมั่นสวมเสื้อขนเป็ดตัวยาวแล้วออกเดินทางทันทีเธอเดินไปที่หน้าประตูโรงแรมพร้อมกับไซตี้จวินพบว่าหนานกงเยี่ยยังไม่ไปเขานั่งอยู่ในรถลดกระจกลงมองมาที่เธอเหมือนจะยิ้มและเหมือนจะไม่ยิ้มคุณฉูถ้าคุณไม่รังเกียจไปลานบินพร้อมกับผมก็ได้นะครับ ขอบคุณความหวังดีของคุณหนานกงมากนะคะ แต่คู่มั่นของฉันจะไปส่งฉันค่ะเหลิ่งรั่วปิงยิ้มอย่างมีสง่าแต่ความรู้สึกที่แสดงออกมานั้นดูจืดจางและห่างเหิน ไซตี้จวินรู้สึกเหมือนมีก้อนหินขนาดใหญ่กดทับใจของเขาแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรไม่ได้ทำได้เพียงเปิดประตูให้เหลิ่งรั่วปิงดูแลเธอจนนั่งเรียบร้อยเข้าที่จากนั้นเดินอ้อมไปที่ที่นั่งคนขับสตาร์ทรถแต่สิ่งที่ทำให้เขาคิดไม่ถึงก็คือรถยนต์ของเขาที่ตอนเช้ายังดีๆอยู่กลับสตาร์ทไม่ติดเขาลองสตาร์ทอยู่หลายครั้งก็ยังคงสตาร์ทไม่ติด เวลาค่อยๆผ่านไปถ้าสั่งให้คนเอารถคันใหม่มาก็คงไม่ทันเวลาอย่างแน่นอนไซตี้จวินชกเข้าที่พวงมาลัยอย่างแรงรถยนต์ของเขาเขารู้ดีต้องมีใครมาทำอะไรกับมันแน่ๆคนที่กล้ามายุ่งกับรถของเขานอกจากหนานกงเยี่ยแล้วจะมีคนบ้าที่ไหนกล้าทำ คือหนานกงเยี่ยเขาไม่ได้แค่โรคจิตแต่ยังปัญญาอ่อนอีกด้วย เวลานี้เสียงของหนานกงเยี่ยดังขึ้นอีกครั้งประธานไซเหมือนว่ารถของคุณจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ ถ้าอย่างนั้นให้คู่มั่นของคุณมานั่งรถผมไหมครับ ไซตี้จวินหงุดหงิดเขานิ่งเงียบเหลิ่งรั่วปิงลำบากใจมากสุดท้ายเธอจึงกุมมือไซตี้จวินแล้วปลอบโยนเขาด้วยเสียงที่อ่อนโยนเขามีปัญหากับคุณเพราะเหลิ่งรั่วปิงแต่ว่าคนที่เป็นคู่มั่นของคุณในตอนนี้คือชูหนิงสยาคุณไม่จำเป็นต้องถือสาคนอย่างคุณหนานกงหรอกคะนะคะ ไซตี้จวินเงียบอยู่ครู่หนึ่งแล้วคลี่ยิ้มออกมาเขาก้มหน้าลงหอมแก้มของเหลิ่งรั่วปิงครับเชื่อฟังคุณทุกอย่าง การหอมแก้มในครั้งนี้ทำให้หนานกงเยี่ยหน้าดำหน้าแดงทันทีถ้าไม่ใช่เพราะเห็นแก่เหลิ่งรั่วปิงตอนนี้เขาคงถอนฟันไซตี้จวินจนหมดปากแล้วต่อยเขาจนหน้ายับแล้วแน่ๆเหลิ่งรั่วปิงยิ้มลงจากรถของไซตี้จวินขึ้นไปบนรถของหนานกงเยี่ยไซตี้จวินยืนอยู่ที่รถอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่หนานกงเยี่ยกลับสั่งให้กวนอวีขับรถออกไปกวนอวีรีบปิดกระจกแล้วเหยียบคันเร่งทันทีรถพุ่งตัวออกไปด้วยความเร็วราวกับลูกดอกธนูแค่เสี้ยววินาทีก็ขับไปไกลจากไซตี้จวิน เหลิ่งรั่วปิงปลายตามองหนานกงเยี่ยอย่างเหนื่อยใจเธอลอบพูดในใจผู้ชายคนนี้ยังคงเผด็จการและเอาแต่ใจไม่เปลี่ยนไม่รู้จักโตเลยสักนิด ตั้งแต่เหลิ่งรั่วปิงขึ้นมาบนรถหนานกงเยี่ยเอาแต่ทำหน้าบึ้งจ้องไปที่แก้มของเธอที่ถูกไซตี้จวินหอมเขาอยากจะจับเธอไปล้างหน้าให้สะอาดเสียตอนนี้เลยจริงๆเธอเป็นผู้หญิงของเขาแต่กลับกล้าให้ผู้ชายคนอื่นมาหอมแก้มควรจะจับตีก้นจริงๆรอให้กลับไปถึงเมืองหลงก่อนเถอะเขาจะจัดการขั้นเด็ดขาดกับนิสัยดื้อรั้นของเธอ เหลิ่งรั่วปิงเข้าใจถึงความประสาทของผู้ชายคนนี้เป็นอย่างดี ดังนั้นเธอจึงไม่สนใจพิงตัวลงแล้วมองออกไปนอกหน้าต่างนั่งเงียบไม่พูดไม่จักถึงจะนั่งบนรถคันเดียวกับเขาอีกครั้งกลับไปเมืองหลงด้วยกันแต่ก็เพื่อที่จะสานฝันให้สำเร็จห้ามเอาตัวไปข้องเกี่ยวกับเขาอีกนี่คือสิ่งที่เหลิ่งรั่วปิงบอกกับตนเอง เดิมที่กวนอวีคิดว่าไม่ง่ายเลยกว่าจะทำให้คุณเหลิงมาอยู่ใกล้ตัวคุณชายเย่ต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะทำให้เหลิ่งรั่วปิงมีความสุขทำทุกอย่างเพื่อชนะใจเธอแต่ใครจะไปคิดว่าคุณชายเย่ของงอเขาจะทำหน้าบึ้งตลอดทางไม่พูดไม่จาแม้แต่คำเดียวการกระทำของหนานกงเย่ทำให้กวนอวีร้อนใจมากและทำให้เขาเดาไม่ออกจริงๆ50 นาทีผ่านไปพวกเขามาถึงลานบินตงเจียวหนานกงเย่ยังคงหน้าบึ้งเขาลงจากรถแล้วสาวเท้าเดินขึ้นไปบนเครื่องบินส่วนตัว กวนอวียื่นกุญแจรถให้กับพนักงานที่อยู่ในประเทศเอ้าตูเดินนำเหลิงรั่วปิงไปบนเครื่องบินด้วยความเคารพบริการเธออย่างดีเขาไม่รู้ว่าหนานกงเย่กำลังโมโหเพราะเรื่องอะไรแต่สิ่งที่เขารู้ก็คือไม่ว่าหนานกงเย่จะโมโหแค่ไหนแต่เหลิงรั่วปิงก็สำคัญกับหนานกงเย่มาก ดังนั้นตนจึงจำเป็นต้องดูแลเหลิงรั่วปิงอย่างดีไม่อย่างนั้นหน้าที่ผู้ช่วยนี้คงไม่ต้องทำแล้ว เหลิงรั่วปิงไม่สนใจหนานอกงเยี่ยแม้แต่น้อยถึงอย่างไรการกลับไปเมืองหลงครั้งนี้ของเธอก็ไม่ได้กลับไปเพื่อคืนดีกับเขายิ่งความสัมพันธ์ของเธอกับเขาแย่เท่าไรระก็ยิ่งเป็นไปตามหมอที่เธอต้องการเธอไม่ใช่ผู้หญิงอ่อนแอไม่จำเป็นต้องให้ใครมาดูแลเธอสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตนเองขึ้นไปบนเครื่องบินเหลิงรั่วปิงเก็บสัมภาระของตนเองให้เรียบร้อยนั่งบนโซฟาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับหนานกงเยี่ยหยิบหนังสือออกมาอ่านเธอไม่สนใจหน้าตาบูดบึ้งของเขาระหว่างทั้งสองคนมีโต๊ะกั้นกลางเอาไว้ทำให้นั่งห่างกันเล็กน้อย เครื่องบินส่วนตัวที่หนานกงเยี่ยนำออกมาใช้ในครั้งนี้ขนาดเทียบเท่ากับเครื่องบินโดยสารขนาดเล็กภายในตกแต่งอย่างหรูหรามีทั้งโซฟาโต๊ะขนมหวานและไวน์อย่างครบครันถ้วนไม่ต่างอะไรกับโรงแรม5ดาวเหล่าบอดี้การ์ดและพนักงานทั้งหมดถูกกวนอวีไล่ไปที่ห้องโดยสารอีกด้านหนึ่งห้องโดยสารหลักจึงมีแค่เหลิงรั่วปิงและหนานกงเยี่ย หนานกงเยี่ยนั่งอยู่บนโซฟาเอนอิงตัวลงพิงเบาะนอนนั่งไขว่ห้างมองดูเหลิงรั่วปิงที่กำลังก้มหน้าอ่านหนังสือตาไม่กระพริบจู่ๆความโมโหที่อยู่ภายในใจก็ค่อยๆจางหายไปหลายต่อหลายคืนที่เขานอนไม่หลับได้แต่ฝันให้เธอกลับมาอยู่ข้างเขาตอนนี้เธอกลับมาหาเขาแล้วรู้สึกเหมือนกำลังลอยตัวอยู่บนก้อนเมฆกลัวว่านี่จะเป็นแค่ความฝัน อากาศภายในห้องโดยสารอุ่นมากเหลิงรั่วปิงถอดเสื้อขนเป็ดตัวยาวด้านในสวมเสื้อสเวตเตอร์ลายลูกไม้สีเขียวเข้มกางเกงทรงสลิมสีดำรองเท้าหนังสีส้มเธอแต่งตัวเรียบง่ายทะมัดทะแมงมีสง่าเหมือนครั้งแรกที่เขาได้เจอกับเธอตอนอยู่ที่เมืองหลงคิ้วเรียวบางสีหน้านิ่งๆผมยาวประบ่าใบหน้าหมดจดและคอระหงเธอสวยเหมือนเทพีแห่งสายน้ำในนิยายกรีกแม้ว่าเธอจะไม่แสดงมีสีหน้าและไม่ได้ทำท่าทางใดๆแต่นั่นก็ทำให้หัวใจของคนที่มองเต้นแรง หนานกงเยี่ยเงียบอยู่นานไม่อยากทำลายบรรยากาศนี้เขาทำเพียงแค่มองหน้าเธอเงียบๆแค่นี้ก็ทำให้เขารู้สึกมีความสุขมากแล้ว หลังจากผ่านไปนานครู่หนึ่งเขาเหยียดนั่งตัวตรงกระแอมไอเบาๆแล้วพูดขึ้นคุณอยากดื่มอะไรหน่อยไหม เหลิ่งรั่วปิงค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาจากหนังสือเธอคลี่ยิ้มบางๆไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะคะหลังจากที่เธอตอบกลับสั้นๆก็ก้มหน้าลงอ่านหนังสืออีกครั้ง ความนิ่งเฉยและห่างเหินของเธอทำให้เขาเจ็บปวดสีหน้าของหนานกงเยี่ยนิ่งค้างความเย็นชาของเธอทำให้เขาไม่รู้จะชวนคุยพูดเรื่องอะไรพวกเขาเข้าสู่ความเงียบอีกครั้งสุดท้ายหนานกงเยี่ยลุกขึ้นแล้วเดินไปเติมน้ำเปล่ามาให้เธอเขายื่นไปตรงหน้าเหลิ่งรั่วปิงพยายามยิ้มและพูดกับเธออย่างเป็นธรรมชาติที่สุดคุณเย็นชากับเจ้านายคนใหม่ขนาดนี้เลยเหรอครับ เหลิ่งรั่วปิงเงยหน้าขึ้นด้วยความแปลกใจมองดูใบหน้าเกลี้ยงเกลาที่ใกล้เข้ามาเธอรู้สึกเหมือนเวลาหยุดเดินถ้าเธอจำไม่ผิดหนานกงเยี่ยไม่เคยจีบผู้หญิงมาก่อนจึงอย่าได้พูดเรื่องว่าเขาจะตักเติมน้ำให้ผู้หญิงคนไหนเลยเธอกับเขาเคยเจอกันแค่2 ครั้งเท่านั้นทำไมเขาต้องทำแบบนี้ด้วย หนานกงเยี่ยเองก็เพิ่งรู้สึกถึงความไม่เหมาะสมเวลานี้เขาเห็นเธอเป็นผู้หญิงของเขาแต่เธอยังคงแทนตัวเองเป็นชูหนิงสยาการที่เขาเข้าใกล้เธอมากขนาดนี้มันดูผิดปกติอย่างเห็นได้ชัด เขาคิดดูแล้วเขาใช้ไม้แข็งกับเหลิ่งรั่วปิงไม่ได้และไม่สามารถเปิดโปงเธอไม่ได้เช่นกันตอนนี้เธอชอบที่จะเป็นชูหนิงสยา ดังนั้นเขาต้องเริ่มต้นใหม่เริ่มจากการตามจีบชูหนิงสยา ใช่จีบชูหนิงสยา หนานกงเยี่ยไม่เคยจีบผู้หญิงคนไหนมาก่อน ตอนนี้กลับตัดสินใจที่จะจีบเธอนี่คงเป็นแค่ครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตที่เขาจะจีบผู้หญิงคนหนึ่ง เมื่อก่อนเธอเอาแต่บอกว่าการเริ่มต้นของเขากับเธอมันเริ่มต้นไม่ดี ดังนั้นเธอจึงไม่ยอมเปิดใจให้เขาถ้าอย่างนั้นครั้งนี้เขาจะเริ่มต้นใหม่กับเธอทำทุกอย่างเพื่อที่จะชนะใจเธอ ใช่แล้วนับตั้งแต่วินาทีนี้หนานกงเยี่ยจะตามจีบชูหนิงสยา เดิมพันเสน่หาตอนที่168ผมอยากจีบคุณ หนานกงเยี่ยคลี่ยิ้มบางๆรอยยิ้มของเขาอบอุ่นเหมือนลมในฤดูใบไม้ผลิเสียงทุ้มต่ำของเขาน่าฟังมากนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเอาน้ำมาให้ผู้หญิงที่เพิ่งรู้จักกันคุณจะไม่ให้เกียรติผมหน่อยเหรอครับ เหลิ่งรั่วปิงลังเลอยู่2 วินาทีวางหนังสือลงเบาๆรับแก้วน้ำมาจากเขายิ้มบางๆขอบคุณค่ะ บางทีคนเราอาจจะเปลี่ยนแปลงกันได้บางทีหนานกงเยี่ยคนเดิมที่เธอรู้จักยังมีด้านที่เธอไม่เคยเห็นการที่ยกน้ำมาให้ผู้หญิงคนหนึ่งก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรเธอไม่จำเป็นต้องตื่นตกใจ หนานกงเยี่ยกระตุกมุมปากด้วยความพอใจเขานั่งลงตรงโซฟาด้านซ้ายของเหลิ่งรั่วปิงทำให้เห็นหน้าด้านข้างของเธอพอดีแววตาลุ่มลึกน้ำเสียงเต็มไปด้วยความอ่อนโยนคุณชูหนิงสยา พวกเราคุยกันหน่อยได้ไหมครับ เหลิ่งรั่วปิงแปลกใจอีกครั้งไม่รู้จะกลืนน้ำที่อยู่ในปากอย่างไรนี่คือเสียงของหนานกงเยี่ย เสียงที่เต็มไปด้วยการขอร้องอย่างอ่อนโยนการร้องขอด้วยคำพูดหวานหยดย้อยไม่ว่าจะฟังอย่างไรยังไงก็ไม่เหมือนหนานกงเยี่ยเลยสักนิดเมื่อก่อนตอนที่เธอกับเขารักกันมีหลายครั้งหลายเวลาที่เขาอ่อนโยนกับเธอแต่ความอบอุ่นของเขาเคล้าไปด้วยความเอาแต่ใจเผด็จการเป็นสิ่งที่ไม่ยอมให้เธอปฏิเสธความอบอุ่นของเขาเธอจำเป็นต้องรับมันเอาไว้แต่เขาไม่เคยขอร้องเธอแบบนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตอนนี้เธอไม่ใช่เหลิ่งรั่วปิงสำหรับเขาแล้วเธอเป็นคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาแล้วทำไมเขาถึงทำแบบนี้เขาควรที่จะเย็นชาทำตัวหยิ่งยโสอยู่เหนือทุกคนไม่ใช่หรือแบบนั้นต่างหากที่เป็นตัวเขา เวลานี้เขานั่งใกล้กับเธอมาก กลิ่นที่คุ้นเคยของเขาอบล้อมเธอเอาไว้ทำให้เธอกระวนกระวายขึ้นมาถึงแม้สมองของเธอจะสั่งให้เธอปฏิเสธเขาแต่เพราะเธอกับเขามีวันเวลาดีๆด้วยกันมากมายร่างกายของเธอกลับจดจำกลิ่นของเขาเอาไว้ตามสัญชาตญาณกลิ่นของเขาเพียงแค่สูดเข้าไปก็ปลุกทุกเซลล์ในร่างกายของเธอจนตื่น ความจริงแล้วความเป็นจริงเธอไม่เคยลืมเขาเลยมาก่อน ขณะที่เธอกำลังเหม่อลอยเหลิ่งรั่วปิงพยายามปรับอารมณ์ของตนเองพยายามฉีกยิ้มออกมาคุณหนานกงอยากพูดเรื่องอะไรคะ คุณชอบไซติจวินจริงๆเหรอหนานกงเยี่ยมองหน้าเหลิ่งรั่วปิงตาไม่กระพริบเหมือนคุณครูที่กำลังรอคำตอบจากนักเรียน เหลิ่งรั่วปิงขมวดคิ้วคุณหนานกงให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ของลูกน้องมากขนาดนี้เลยเหรอคะ เปล่าคุณพิเศษกว่าคนอื่น ทำไมคะ เพราะผมอยากจะจีบคุณคำพูดนี้ออกมาจากปากหนานกงเยี่ยแม้แต่หนานกงเยี่ยก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่านี่เป็นเสียงของตน เหลิ่งรั่วปิงเกือบจะสำลักน้ำเขาบอกว่าเขาจะจีบเธอหือตลก สิ่งที่เขาปฏิบัติกับผู้หญิงคือต้องเป็นฝ่ายควบคุมทุกอย่างถ้าต้องการก็จะเอามาให้ได้ถ้าเบื่อก็จะสะบัดทิ้งทันทีถึงแม้ตอนนั้นเขาจะพูดว่าชอบเธอแต่เขาก็ใช้กำลังในการบีบบับงอกับให้เธออยู่กับเขาทำให้เธอไม่สามารถขัดขืนไม่ได้ตอนนี้เธอเป็นชูหนิงสยาเธอมีดีอะไรที่ทำให้เขาต้องทำแบบนี้ หรือว่าเป็นเพราะชีวิตเงียบเหงาเกินไปอยากใช้วิธีใหม่ไม่อยากบีบบังคับให้ใครมาเป็นนางบำเรอแล้วเปลี่ยนเป็นหลอกให้รักแทน คือคุณหนานกงคุณให้เหตุผลฉันสักข้อได้ไหมคะเหลิ่งรั่วปิงหัวเราะในลำคอคุณก็รู้ ฉันเพิ่งมั่นกับไซตี้จวินฉันไม่อยากเป็นนางบำเรอของพวกคนรวย หนานกงเยี่ยเพิ่งรู้ว่าเธอเข้าใจความหมายของเขาผิดไปอดไม่ได้ที่จะเป็นกังวลผมจริงจังมากนะครับคุณชูหนิงสยาถ้าคุณยินดีที่จะคบกับผม ผมแต่งงานกับคุณได้ เหลิ่งรั่วปิงรู้สึกเหมือนได้ยินเรื่องตลกเธอแสยยิ้มงานแต่งงานของคุณหนานกงกลายเป็นของไร้ค่าแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะเธอหัวเราะเย้ยหยันถ้าฉันจำไม่ผิด เมื่อครึ่งเดือนก่อนคุณเพิ่งบอกว่าคุณมีผู้หญิงที่คุณรักมากที่สุด ตอนนั้นเขาบอกว่ารักเธอแต่ไม่เคยคิดจะแต่งงานกับเธอเขาแค่ยอมรับว่าเธอเป็นผู้หญิงของเขาตอนนี้พอได้เจอกับชูหนิงสยาเขากลับกล้าให้คำสัญญาว่าจะแต่งงานกับชูหนิงสยาหือเขามั่นกับอวิหลานซีไปแล้วไม่ใช่หรือไง มือที่วางไว้บนแขนโซฟาของหนานกงเยี่ยเกรงเล็กน้อยเขารู้สึกเหนื่อยใจเขารู้ว่าระหว่างเขากับเหลิ่งรั่วปิงมีเรื่องเข้าใจผิดมากมายใช่ไม่สามารถที่จะเข้าใจกันได้ง่ายๆและไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของเธอที่มีต่อเขาไม่ได้ ครับคุณพูดถูกผมรักผู้หญิงคนหนึ่งมาก สิ่งที่ทำให้ผมสนใจในตัวคุณก็เพราะคุณเหมือนเธอมาก แต่เป็นเพราะผมตามหาเธอไม่เจอผมเลยเลือกที่จะชอบคุณแทน พูดแบบนี้คุณหนานกงเยี่ยเห็นฉันเป็นตัวแทนของผู้หญิงคนนั้นเหรอคะ ถ้าคุณโอเคคุณก็คือเธอ ฉันไม่โอเคค่ะคุณหนานกงฉันรู้สึกว่าบทสนทนานี้ไม่ดีเลยสักนิดสาเหตุที่ฉันไปเมืองหลงเป็นเพราะเรื่องเดียว ซึ่งก็คือแลนด์มาร์คเมืองหลงหลังจากจบโปรเจกต์นี้ฉันจะกลับประเทศเอ้าตูคู่มั่นของฉันรอฉันอยู่ ดังนั้นรบกวนคุณหนานกงมองฉันเป็นแค่พนักงานทั่วไปฉันจะขอบคุณคุณมาก คู่มั่นของเธอ หนานกงเยี่ยเงียบเขากัดฟันกรอดถ้ารู้ว่าเป็นแบบนี้แต่แรกเขาคงยิงไส้ตี้จวินให้ตายที่เมืองเฟิ่งไปแล้ว เหลิ่งรั่วปิงไม่สนใจอารมณ์ที่เปลี่ยนไปมาของหนานกงเยี่ยและไม่ใส่ใจแค่ว่าตนเองจะทำให้เขาเสียหน้าหรือเปล่าหลังจากที่เธอพูดในสิ่งที่อยากจะพูดจบก็ก้มหน้าอ่านหนังสือทำเหมือนเขาไม่มีตัวตน บรรยากาศภายในห้องโดยสารเข้าสู่ความเงียบ ความเป็นจริงหนานกงเยี่ยไม่ได้โมโหและไม่ได้รู้สึกว่าตนเองเสียหน้าแต่เขากำลังเศร้ายิ่งเธอเย็นชากับเขาเท่าไรระเขาก็เจ็บปวดมากเท่านั้นครั้งหนึ่งเธอเคยยกหัวใจให้เขาแต่เขากลับทำลายมันด้วยมือตนเองภายในใจของเขาเจ็บปวดมากเขาเคยเฉียดเข้าใกล้กับความสุขขอแต่วินาทีสุดท้ายเขากลับปล่อยให้ความสุขหลุดลอยไปตอนนี้อยากกลับมาชนะใจเธออีกครั้งเขาไม่เคยคิดว่ามันจะราบรื่นไม่เคยคิดว่าจะได้มาง่ายๆดังนั้นเขาจึงมีความอดทนสูงมาก หลังจากผ่านไปนานครู่หนึ่งหนานกงเยี่ยยิ้มบางๆครับทำตามที่คุณพูด คำตอบที่มาช้า ดังขึ้นหลังจากเงียบอยู่นานถึงแม้เขาจะพูดเสียงเบาทว่ากลับพูดขึ้นกระทันหันมือของเหลิ่งรั่วปิงที่กำลังพลิกหน้าหนังสือหยุดชะงักแต่เธอไม่ได้แสดงสีหน้าอะไรมากมายเธอไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นยังคงตั้งใจอ่านหนังสือต่อ การเจอกันอีกครั้งเธอรู้สึกว่าหนานกงเยี่ยเปลี่ยนไปเธองุนงงกับการกระทำของเขาแต่ว่าเธอก็ขี้คร้านจะทำความเข้าใจการมาเจอเขาครั้งนี้เป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆหลังจากจบงานแล้วเธอกับเขาก็เป็นแค่คนแปลกหน้าของกันและกันเธอไม่จำเป็นต้องทำความเข้าใจในตัวเขา หนานกงเยี่ยเองก็ไม่ได้เป็นฝ่ายชวนคุยเขาหยิบแล็ปท็อปมาวางไว้บนตักแล้วนั่งทำงานบรรยากาศในห้องโดยสารกลับมาเงียบอีกครั้ง มื้อเที่ยงกวนอวีเดินเข้ามาเงียบๆคุณชายเยี่ยครับอาหารเที่ยงเตรียมพร้อมแล้วครับรับประทานตอนนี้เลยไหมครับ หนานกงเยี่ยเงยหน้าขึ้นมาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์จอแล็ปท็อปอื้มเซริฟได้เลยหันไปมองเหลิ่งรั่วปิงคุณหิวหรือยังกินข้าวกันเถอะ ค่ะเหลิ่งรั่วปิงพับปิดหนังสืออย่างเป็นธรรมชาติเดินไปที่โต๊ะอาหารคล้ายกับว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้เกิดเรื่องอะไรขึ้น มองดูท่าทีผ่อนคลายของเธอหนานกงเยี่ยโล่งใจเล็กน้อยเขานั่งอยู่ด้านข้างเธอจัดเรียงช้อนส้อมให้เธอด้วยตนเองเหมือนกับเมื่อก่อนอุปกรณ์บนโต๊ะอาหารทุกอย่างล้วนจัดเรียงตามที่เธอถนัด เหลิ่งรั่วปิงรู้สึกเศร้าขึ้นมาทันที เธอนึกถึงภาพวันเวลาเก่าๆตอนที่กินข้าวด้วยกันตอนนั้นเขาดูแลเธอเป็นอย่างดีคอยจัดเรียงอุปกรณ์บนโต๊ะอาหารให้เธอทุกมื้อทั้งยังคอยตักอาหารให้เธอมองดูเธอกินข้าวหลังจากที่เธอกินเสร็จเขาก็จะกินอาหารที่เธอกินเหลือทั้งหมดคิดคิดดูแล้วเขาเองก็ดีกับเธอมาก เพียงแต่ความเจ็บปวดที่เขาทำให้เธอในตอนสุดท้ายทำให้หัวใจของเธอลืมความดีทั้งหมดของเขา คุณหนานกงคุณเป็นคนสูงศักดิ์ การที่คุณทำเรื่องพวกนี้ให้ฉัน มันทำให้ฉันรู้สึกกลัวจริงๆค่ะ หนานกงเยี่ยกระตุกมุมปากเล็กน้อยเมื่อก่อนผมทำแบบนี้ให้เธอคนนั้นบ่อยๆไม่มีอะไรหรอกครับคุณคิดว่าคุณเป็นเธอก็พอแล้ว เหลิ่งรั่วปิงเงียบไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรดีเรื่องในอดีตเป็นแค่ความทรงจำไม่อยากพูดถึงมันอีก หลังจากพนักงานยกอาหารมาเสิร์ฟครบ2จานหนานกงเยี่ยยิ้มแล้วพูดขึ้นกินทานกันเถอะครับ เหลิ่งรั่วปิงไม่ได้กระมิดกระเมี้ยนเธอก้มหน้าลงแล้วกินอาหารในจานตนเองโดยไม่พูดอะไรเลยหนานกงเยี่ยมองดูเธอเงียบๆกว่า10วินาทีภาพนี้เป็นอะไรที่สวยงามมากงดงามจนทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ความจริงเธอกลับมาอยู่กับเขาอีกครั้งแล้วจริงๆทั้งยังกินข้าวร่วมกับเขาเธอและดวงตาคู่สวยกลับมาอยู่ตรงหน้าเขากลิ่นหอมอ่อนๆของดอกเบญจมาศอบล้อมความรู้สึกของเขา คุณหนานกงขืนคุณมองฉันไม่หยุดแบบนี้ฉันคงกินข้าวไม่ลงแล้วค่ะเหลิ่งรั่วปิงพูดขึ้นเสียงเรียบไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นและไม่หยุดกิน หนานกงเยี่ยยิ้มอย่างมีความสุขครับไม่มองคุณแล้วครับ คุณชายเยี่ยครับได้เวลากินยาแล้วครับ ยานี้ต้องกินก่อนมื้ออาหารกวนอวีเดินถือถาดเข้ามาบนถาดมียา 2-3 เม็ดและน้ำ1แก้ว เหลิ่งรั่วปิงไม่ได้เงยหน้าขึ้นแต่มือของเธอหยุดชะงักอย่างเห็นได้ชัดเขากินยาอะไรเขาป่วยเธอจำได้ว่าเขาไม่เคยป่วยมาก่อนร่างกายของเขาแข็งแรงมาโดยตลอด หนานกงเยี่ยชำเลืองมองไปบนถาดพูดปฏิเสธไม่กิน กวนอวีรีบพูดเกลี้ยกล่อมทันทีคุณชายเยี่ยถ้าไม่กินยาแล้วจะหายปวดกระเพาะได้ยังไงครับคุณหมอกำชับมาแล้วต้องกินยาให้ครบ หนานกงเยี่ยขมวดคิ้วแน่นด้วยความหงุดหงิดไม่อยากกินเขารู้สึกว่าตนเองเป็นคนแข็งแรงที่ไม่มีอะไรมาทำให้เขาแพ้ด้วยการกินยาทำให้เขารู้สึกแย่ เหลิ่งรั่วปิงเงยหน้าขึ้นกวนอวีส่งสายตาร้องขอความช่วยเหลือไปให้เหลิ่งรั่วปิงเธอจึงวางช้อนส้อมลงมองหน้าหนานกงเยี่ยกระเพาะของคุณเป็นอะไรไปคะ คุณฉูครับกวนอวีเป็นฝ่ายตอบตั้งแต่คุณเหลิ่งไปจากคุณชายเยี่ยคุณชายเยี่ยก็ไม่ยอมกินข้าวตรงเวลาเลยสักวันพอทำร้ายสุขภาพตนเองเป็นเวลานานทำให้มีแผลในกระเพาะอาหารขั้นรุนแรงคุณหมอบอกว่าถ้าไม่ยอมกินยากระเพาะอาจจะทะลุได้ครับ ใครใช้ให้นายพูดหนานกงเยี่ยหันไปมองกวนอวีด้วยแววตาตักเตือนพร้อมกับสั่งให้เขาหุบปาก กวนอวีไม่กล้าพูดอะไรอีกทว่าเหลิ่งรั่วปิงกลับไม่สบายใจเขาทรมานตนเองเพื่อเธอในเมื่อเธอสำคัญกับเขามากขนาดนี้ทำไมตอนนั้นถึงต้องทำร้ายจิตใจเธอหึงไม่ย้อนแย้งไม่ตลกไปหน่อยหรือ หลังจากเงียบไปหลายวินาทีเหลิ่งรั่วปิงยกมุมปากขึ้นอย่างสวยสง่าพูดด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันคือคุณหนานกงเป็นคนที่รักใครรักจริงมากเลยนะคะ แต่ฉันได้ยินมาว่าตอนนั้นคุณถึงกับจัดงานเลี้ยงอำลาให้เธอ ทำให้เธออับอาย เรื่องนี้ดังกระฉ่อนไปทั้งเมือง ในเมื่อคุณรักเธอขนาดนี้ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย คุณฉูครับ อันที่จริงงานเลี้ยงในคืนนั้น ออกไปซะหนานกงเยี่ยพูดแทรกกวนอวี กวนอวีไม่เข้าใจว่าทำไมหนานกงเยี่ยถึงไม่อธิบายเรื่องทุกอย่างให้ชัดเจน แต่เขาก็ไม่กล้าขัดคำสั่งเจ้านายทำได้เพียงพูดด้วยน้ำเสียงขอร้องคุณชายเยี่ยครับคุณกินยาเยอะเถอะนะครับ หนานกงเยี่ยรำคาญความพูดมากของกวนอวีจึงยอมกินยาหลังจากกวนอวีเดินออกไปเขาพูดกับเหลิ่งรั่วปิงด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนกินข้าวเถอะครับ เหลิ่งรั่วปิงไม่แตะช้อนส้อมอีกเธอมองหน้าหนานกงเยี่ยเงียบๆสิ่งที่เธอคิดเมื่อครึ่งเดือนก่อนตอนที่เจอเขาครั้งแรกเป็นความจริงเธอไม่ได้คิดไปเอง